ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับก็ ยินดีต้อนรับอีก <coughs> รอบหนึ่งนะวันนี้ก็ รอบนี้ก็จะอยู่กันยาวนิดนึงนะครับสองวันแล้วก็ หวังว่าทุกท่านจะได้รับประสบการณ์ที่มีประโยชน์และก็คุ้มค่านะครับเดี๋ยวรอบนี้ ก็เราคงจะลงในรายละเอียดมากขึ้นคงจะ ชวนทำพาทำ นะครับแล้วก็ส่วนผมเองนะครับเดี๋ยววันนี้กับวันพรุ่งนี้คงจะได้มาแชร์ประสบการณ์ ผมคงไม่ได้ชวนไม่ได้พาทำมากแต่ผมจะมาเล่าประสบการณ์ว่าผมทำแล้วอะไรพลาดบ้างปัญหาอะไรบ้างผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับว่าคืออันนี้ทำจริงแล้วก็ บางปัญหาเดี๋ยวจะเห็นว่ามันดูเหมือนแบบ มันมันไม่ได้ปัญหาใหญ่มันไม่ใช่ปัญหาที่ยากแต่ก่อนทำบางทีเรามองไม่เห็น นะครับผมหวังว่าประประสบการณ์เหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ถ้า วันหนึ่งแล้วก็หวังว่า วันนั้นจะมาถึงด้วยก็คือว่าท่านสนใจจะทำท่านจะมีโอกาสได้ทำเนี่ยท่านจะได้ตระหนักไว้ก่อน แล้วก็ในมุมนึงก็จะได้ไม่ต้องตกใจนะครับเวลาเกิดปัญหา ทำ อาร์ ซี ที ยังไงก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า นะครับยังไงก็ต้อง มีรายละเอียดที่จะต้องแก้ปัญหาไปนะครับ ทฤษฎีมันฟังแล้วดูง่ายนะเหมือนดีดนิ้ว นะครับแต่จริงๆ อาร์ ซี ที เป็นงานที่จริงๆต้องครบวงจร นะครับต้องมีทั้งการออกแบบ intervention เวลาออกแบบ intervention ก็ต้องคิดถึงตอน operation ด้วยว่าจริงๆจะไปทำยังไง ในระหว่างนั้นก็ต้องคิดด้วยว่าแล้วตอน analyze จะทำยังไงนะครับเพราะฉะนั้นมัน สามอย่างนี้มันไปด้วยกัน หลายคนในที่นี้ผมก็จะว่าเป็นนักปฏิบัติอยู่แล้วไอ้ส่วน operation เข้าใจว่าหน้างานจะมีอะไรบ้างนะฮะแล้วก็หวังว่าจะเติมเต็มส่วนอื่น ส่วนที่คนเป็นนักวิจัยที่ถนัดการวิเคราะห์ข้อมูลก็หวังว่าจะได้เห็น ภาพอีกภาพหนึ่งก็คือว่าเวลาทำ อาร์ ซี ที เนี่ยมันต้อง take into account ไอ้ตัว operation งานหลังบ้านงานที่เป็นรายละเอียดมากขึ้นนะครับเพราะว่า มันเลี่ยงไม่ได้มันไม่ใช่ ถ้าจะทำ อาร์ ซี ที คุณไม่ใช่นักวิจัยที่จะนั่งหน้าคอมพิวเตอร์อีกต่อไป คุณต้องใส่ใจในรายละเอียดของการปฏิบัติและ แม้แต่คนที่ปฏิบัติอยู่เรื่อยๆก็ต้องใส่ใจในรายละเอียดที่มากขึ้นเพราะคราวนี้คุณต้องกังวลเรื่อง bias คุณต้องกังวลเรื่องว่าคุณจะไป contaminate การทดลองไหมนู่นนี่นั่นนะก็ก็ อันนี้อยากจะผมคิดว่าสองวันนี้นั่นคือสิ่งที่ที่ผมคิดว่าเราจะได้มาแชร์กัน นะครับเราอาจจะเริ่มจากเรื่องง่ายๆก็คือการสุ่ม นะครับเดี๋ยววันนี้อาจารย์พลอยสุภารีกับ ฝ้ายนะครับ คุณวาสินีจะมา พาทำการสุ่มนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องเทคนิคแต่เดี๋ยวหลังจากนั้นต้นๆตอนบ่ายผมจะมาเล่าให้ฟังว่าแม้แต่สุ่มเนี่ยตัวผมเองก็เผชิญปัญหาอะไรนะครับ มันไม่ยากแต่มันก็ มันก็มีรายละเอียดที่มันจะต้อง แต่ถ้าไม่เคยทำอาจจะไม่ไม่นึกไม่ถึงนะครับก็หวังว่าประสบการณ์เหล่านี้จะมีประโยชน์นะครับหวังว่ารายละเอียดที่เราจะสอนนี้จะมีประโยชน์คือไอ้ที่การสุ่มที่เราจะพาทำวันนี้ เป็นสิ่งที่ถ้าจะทำ อาร์ ซี ที จริงๆควรจะต้องทำให้เป็นนะครับทั้งรายทั้งในเชิงทฤษฎีที่อาจารย์พลอยจะมาสอนแล้วก็ปฏิบัติที่ฝ้ายจะมาพาทำโปรแกรมเลยนะครับวันนี้เราจะขั้นแรกตอนเช้าเราน่าจะช่วยให้ทุกท่านตอบได้ว่าแล้วกลุ่มตัวอย่างต้องใหญ่เท่าไหร่ดี นะครับซึ่งไอ้กลุ่มตัวอย่างเนี้ย หลายคนคงจะเริ่มคิดออกว่าพอรู้ขนาดกลุ่มตัวอย่างคราวนี้มันจะไปถึงงบประมาณนะผมคงไม่ได้สอนเรื่องงบประมาณแต่ว่าท่านคงจินตนาการได้เองว่าเฮ้ยจริงๆมันควรจะใหญ่แค่ไหนเงินมีพอไหม นะครับสิ่งเหล่านั้นมันมันก็จะตามมานะครับก็ สุดท้ายก็ยินดีต้อนรับนะครับแล้วก็ท่านจะได้รับประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ สนใจที่จะนำ ความรู้นำประสบการณ์นำเทคนิคนี้ไปใช้จริงๆในในงานของท่านนะก็ขอเชิญอาจารย์พลอยสุภารีเลยครับขอบคุณครับ